น่ารักมาก บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ นี่สวยเลย สวย ความติดทนแบบไม่ใช้ primer นะคะ วันนี้ที่เราอยู่กันมาแบบ 6-7 ชั่วโมงสำหรับแกม สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับวิดีโอที่มีคนทวงทุกวันจริงๆ เราจะมารีวิวนะคะ Eye Shadow ตัวใหม่ล่าสุดจาก 2P นะคะ นั่นก็คือคุณน้องคนนี้เลย 2P Original Oh My Eyes ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Single Eyeshadow หรือว่าเรียกว่า Eyeshadow ตลับเดี่ยวนะคะ เขาบอกมาว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยดูดซับความมันบนเปลือกตา ลดปัญหาการ fall out ระหว่างวัน Eyeshadow เนื้อนุ่มละเอียดติดผิวได้ดี เม็ดสีแน่นติดทนนานนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมที่จะก่อให้เกิดการระคายเคืองวางขายอยู่ตลับละ 99 บาท ปริมาณ 1.6 กรัม ราคาของเขาอ่ะเหมาะสำหรับคนที่แต่งตาแบบไม่เกิน 3 เฉด แต่งหน้าน้อยๆ แต่งตาน้อยๆ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ แกมเป็นคนที่ชอบ eyeshadow palette มากทุกคน เพราะว่าใช้สีแต่งตาเยอะมากนะคะสมมุติว่าแต่งตาลุคหนึ่งใช่ปะแกมใช้แบบ 3 สีก็ 300 บาท แกมไปซื้อ palette ที่มันราคาแบบหลักร้อยในตลาด แล้วก็ได้มา 9 เฉดสีดีกว่าไหม ก็ลองพิจารณาก่อนว่าอันไหนมันคุ้มสำหรับเรามากที่สุด เพราะว่าเราเป็นคนใช้ Oh My Eyes ตัวนี้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆไปซื้อน้องเขาใช่ปะเพื่อนๆจะได้ผลิตภัณฑ์หน้าตาแบบนี้มา น่ารักมาก บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ แล้วก็ตัว box set ของเขาที่มีครบทั้ง 23 เฉดสี อันนั้นคือแบบ อุ๊ย น่ารักจริงๆ เลือกได้ง่ายมากเลยว่าอยากได้เนื้อแบบไหน เขาจะมีคำบอกเนื้อ matte ก็คือเนื้อ matte glitter ก็เป็น glitter นะคะ แล้วก็เป็นงาน shimmer มีความวาวๆอะไรประมาณนี้นะคะ เลือกเอาได้เลย เปิดออกมานะคะ จะเจอกับผลิตภัณฑ์หน้าตาแบบนี้นะคะ น่ารักมีความมินิมอลนะคะ จะบอกว่าแกมอะทำน้องเขาตกไป 1 รอบ ไม่มีการแตกไม่มีอะไรใด ๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นพลาสติกเลยนะคะ มันปิดทุกอย่างมันเปิดได้แบบดี ไม่ได้เป็นพลาสติกที่แบบบางๆจนเกินไปอะทุกคน บรรจุภัณฑ์อันนี้นะคะ อันเนี้ยอยู่ที่นิสัยเราแล้วนะ ว่าเราอะเป็นคนแบบไหนของเราเยอะหรือเปล่า เราหาของเจอหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่ของเยอะๆไม่รู้ว่าเก็บอะไรไว้ไหนเนี่ย ก็ต้องหาที่เก็บคุณน้องคนนี้ดีๆเลย ให้น้องเขาเนี่ยอยู่ในที่เดียวกัน น้องเขาจะได้ไม่หายนะคะ มีวางขายกันทั้งหมด 23 เฉดสีนะคะ วันนั้นเนี่ยแกมเดินเข้าไปที่วัตสันเพื่อที่จะไปเลือกซื้อคุณน้องคนนี้เนี่ยแหละ ที่แกมไปซื้อแกมก็สวอชน้องเขาเรื่อยๆ จนมันแบบมันครบ 23 เฉดสีนะคะ เดี๋ยวแกมขึ้นสวอชให้ทุกคนดู รูปหนึ่งจะเป็นรูปที่อยู่ในแสงวัตสันจะมีความเหลืองๆหน่อยนะคะ พอแกมเดินออกมาจากวัตสันอะไรเงี้ยแกมหาที่เช็ดไม่ได้นะคะ แกมก็เลยแบบถ่ายรูปแสงธรรมชาติอะเก็บไว้ แกมมีความรู้สึกว่าเอ้ยเวลามองจากในรูปสวอชที่แกมถ่ายมาเนี่ย อะไรที่เป็นความ matte อะเนื้อสีก็ได้เลย แล้วก็อะไรที่เป็นงาน shimmer เป็นงาน glitter นะคะ ก็คือเล่นกับแสงได้ดีมากๆนะคะที่แกมได้มานะคะ 3 5 9 3 เฉดสีนี้ เบอร์ 5 ขายดีมาก เดินเข้าไปที่ Eve and Boy ไม่มีของ คือต้องไปที่วัตสันต่อนะคะ แกมนะคะ ถ่ายสวอชของแต่ละสีไว้ด้วย ยังไงเราไปดูสวอชของ 3 เฉดสีนี้กันเลยค่ะ ดูสวอชกันไปครบแล้วทั้ง 3 เฉดสีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้องเขานะคะ มาแต่งตาแล้วก็แต่งลุควันนี้กันนะคะ จะเป็นลุคที่แกมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะแต่งตามได้แน่นอน เป็นคนที่มีเปลือกตามันมาก เวลาจะทาอายแชโดว์อะไรแบบนี้เนี่ยแกมชอบใช้อายแชโดว์ primer ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ MAC นะคะ ราคาถูกๆหน่อยก็จะมีตัว Can Make Multi Eye Base แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเคลมมาว่าตัวนี้ เขาจะทำให้อายแชโดว์มีความเกาะเปลือกตาเรา แล้วก็ไม่มี fall out ระหว่างวัน ก็เลยจะมาแต่งตาแบบมีแค่คอนซีลเลอร์ของ One Size อย่างเดียวนะคะ เรามาเริ่มที่เบอร์ 05 กันก่อนเลยนะคะ ใช้แปรงของ Zoeva 234 ลองลงก่อนนิดหนึ่งว่าสีเป็นไงเขาจะไม่ได้ให้เม็ดสีที่มีความเข้มขนาดนั้นนะคะ แกมจะลองใช้นิ้วมือแกมดู ทำให้แกมเพิ่มสีแบบที่มีความแน่นๆได้มากกว่านะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าถึงแม้ว่าแกมจะใช้นิ้วมือนะคะ น้องเขาก็คือเกลี่ยแบบฟุ้งๆ แล้วก็ไม่เป็นปื้นๆได้เลย ตาล่างเนี่ยแกมขอใช้แปรงอันนี้ ถ้าเพื่อนๆไปสวอชเนื้อ matte ในร้านนะคะ สิ่งที่แกมสังเกตได้นะ บางสีที่แกมสวอชออกมาบนแขนอะมันจะมีความเป็นปื้นๆนิดนึงนะคะ บอกทุกคนไว้ก่อนเลย อะไรที่สวอชบนแขนแล้วเป็นปื้นๆอะไม่ได้หมายความว่าเวลาใช้บนตามันจะเป็นปื้นๆตามนะ อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่สีอยู่ที่เนื้อด้วย เพราะว่าเคยใช้อายแชโดว์บางตัวที่สวอชบนแขนออกมาไม่สวยเลย แต่ว่าอยู่บนตาแล้วแบบเกลี่ยได้ดีมากอะไรเงี้ย อันเนี้ยเพื่อนๆต้องลอง test เอานะคะ ข้างนี้นะคะแกมจะใช้ มืออย่างเดียว เนื้อ matte เขาอะมันเลิศมากตรงที่ว่า เกลี่ยง่ายมากเลยอะแล้วก็ ไม่เป็นปื้นๆนะคะ เบอร์ 09 เนี่ย แกมเลือกมาให้เขามีความเป็น shimmer แล้วก็สีอ่อนกว่าตัวเบอร์ 05 ที่เป็นเนื้อ matte นิดนึงนะคะ ใช้แปรงนะคะ แล้วก็เคาะน้องเขาออกนิดนึง เพราะว่ามันจะมีแบบ fall out เล็กน้อย ลงตรงหัวตา นะคะ ด้านนี้เนี่ย แกมขอใช้นิ้วนี้เนาะ สีสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นสี 03 เป็นงาน glitter แบบนี้นะคะ บอกเลยว่างาน glitter เนี่ย ต้องค่อยๆแพ็คต้องค่อยๆ tap เขาแตะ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 อย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆลูดเขาไปอย่างเงี้ยเขาจะกลายเป็นแบบมีความแบบเป็นงานแบบ glitter เกล็ดๆนิดนึง อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆด้วยแกมจะใช้นิ้ว glitter เนี่ยแนะนำเลยว่า ให้ใช้นิ้วดีกว่า เพราะว่าใช้แปรงแล้วเขาไม่ค่อยติดเท่าไหร่ glitter สวยเลยแต่ว่าต้องรู้วิธีการ tap นิดนึงนะคะ แล้วก็ลงไปข้างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเขามี งานแบบ fall out ร่วงลงมานิดนึงนะคะ ตรงหน้าแก้มเนาะ เกลี่ยอย่างนี้ใช่ไหม เขาจะได้เป็นงานแบบนี้ จะมีความเบากว่า แล้วก็ฟุ้งฟุ้งกว่า เลือกได้เลยว่าชอบลงงาน glitter แบบไหน แกมจะ tap แกมขอแน่นๆ นี่สวยเลย สวย แล้วว่าเรื่อง fall out เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เวลาลง glitter นะคะ หรือเพื่อนๆแต่งตาก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยลงรองพื้นที่หลัง เพื่อความปังทุกคนแกมจะใช้อายไลเนอร์ของ Can Make นะคะ ซึ่งเป็นอายไลเนอร์สีแดง ขอลากเป็นงานแบบ Dolly Eye เบาๆเบาๆ มันต้องมีบ้างแหละที่เขียนอายไลเนอร์ไม่เท่ากัน <laughs> ขอใช้ตัวนี้นะคะ Magic Eraser นะคะของ SC Lux อันนี้เนี่ย เขาจะช่วยลบ หางอายไลเนอร์เราได้ อะไรที่มันแบบ ผิดๆอะทุกคน เขาเป็นเหมือนแบบปากกาลบคำผิดอะนะคะ แต่ว่าใช้ลบเครื่องสำอางแทน อะ มันค่อยดีหน่อยเดี๋ยวเติมตรงหางนิด แก้มนะคะ เราจะใช้ตัว Oh My Tint 2P Original นะคะ เบอร์ 06 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแกมทำรีวิวตัวนี้ไปใช่ปะแกมมีความรู้สึกว่าแกมไม่ค่อยชอบกลิ่นเขาใช่ปะแต่ว่าหลังจากวิดีโอนั้นนะคะ ใช้น้องเขาบ่อยมากเลยอะเพราะว่าสีน้องเขาสวยอะตรงนี้ด้วยทุกคน ตรงจมูกนะคะ ยังไม่จบนะคะ Oh My Tint เบอร์ 14 กับเบอร์ 06 นะคะ ชอบสีนี้มาก เขาจะมาเนาะ ส้มๆนูดๆตามด้วยเบอร์ 06 ค่ะ ขอใช้แปรง เสร็จแล้วนะคะ แกมชอบลุคนี้มากเลยทุกคน ด้วยความที่ว่าตาเราอะดูเป็นธรรมชาติใช่ปะแกมก็อยากเพิ่มกิมมิคให้กับตาอันนี้นิดนึงนะคะ ก็เลยฟาดอายไลเนอร์สีแดงไป แล้วก็อยากได้งานผิวบ่มแดดต้อนรับซัมเมอร์นะคะ ก็สี 06 บนแก้มของแกมเนี่ย เป็นงานสีชมพูละเลื่อละเลื่อที่สวยจริง สวยมาก แล้วปากเราอะ สวยแกมชอบลุคนี้มากๆเลยนะคะ ขนาดนี้ได้ลองใช้น้องเข้ามาแล้วนะคะ มารีวิวเนื้อเขากันบ้างนะคะสีที่แกมได้มาใช่ปะใช้นิ้วมือเกลี่ยได้เลย ไม่มีอาการเป็นปื้นๆเลยสำหรับ 3 สีนี้นะคะ ใช้นิ้วมือนะคะ เกลี่ยแล้วฟุ้งมาก จะมีตัว glitter นะคะ ที่แกมมีความรู้สึกว่าแกมชอบการใช้นิ้วมือเนี่ยแตะน้องเขาแล้วก็แพ็คสีอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าแกมชอบ glitter แน่นๆ นี่มาพูดถึงเรื่องความติดทนนาน เอาไม่ได้ลง eyeshadow primer ก่อน แกมแต่งหน้ามาไม่ถึง 30 นาทีทุกคน เริ่มมีอาการแบบเนี่ยเป็นเส้นๆ ตกล่องตกล่องเล็กน้อยเพื่อนๆเห็นปะ ซึ่งเอาจริงมันปกติมากสำหรับตาแกม เพราะแกมอะเป็นคนที่เปลือกตามัน ปกติรีวิว eyeshadow palette อะไรก็แล้วแต่นะคะ แกมต้องใช้ eyeshadow primer ก่อนเนาะ ก็มีความรู้สึกว่าหลังจากนี้เนี่ยน้องเขาก็คงแบบมีอาการ crease ประมาณหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวแกมจะไปใช้ชีวิต แล้วเดี๋ยวแกมกลับมาอัปเดตกับเพื่อนๆแล้วกันว่าความติดทนนานของคุณน้องคนนี้เป็นยังไงนะคะ
กลับมาเจอกับแกมแล้วค่ะ อันนี้เนี่ยเรากำลังทดสอบความติดทนนานกันอยู่เนาะ คือเราอะทาตานี้ไปนะคะ ตอนประมาณทุ่มหนึ่งใช่ปะตอนนี้นะคะ เกือบเกือบตี 2แล้ว เมื่อกี้นี้ออกไปข้างนอกมาประมาณแบบ 15 นาที แล้วก็เจออากาศอบอ้าวอบอ้าวนะคะ ทุกคนนี่คือตาแกม เนี่ย วันนี้แกมอยู่ในห้องแอร์ผสมพัดลมนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นเส้นๆนะคะ มันก็เหมือนตอนแรกที่เราทาน้องเขาไป แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ย คือดูดีมากที่ตาตายังเหลือสีอยู่ แล้วก็ไม่มีที่ทาตาแบบหลุดไปเลยเพื่อนๆยังเห็นสีชมพูอยู่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แกมรู้สึกได้นะ ตัวที่เป็นกากเพชรนะคะเขาร่วงลงมาแบบเนี่ยแถวๆช่วงนี้นะคะ แถวๆช่วงนี้มองในกล้องอย่างเงี้ยไม่เห็นแต่ว่ามองจริงๆเนี่ยก็คือจะเห็นบ้างกากเพชรมันไปทำให้รองพื้นดูไม่สวยไหมก็ไม่นะ มันทำให้ผิวเราแบบดู glow glow ดูมีกากเพชรดีนะคะนะก็เป็นประมาณนี้นะคะ ความติดทนแบบไม่ใช้ primer นะคะ วันนี้ที่เราอยู่กันมาแบบ 6-7 ชั่วโมงสำหรับแกมถือว่าผ่านนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือแกมอะยังไม่เคยลองทาน้องเขาเดี่ยวๆ ไปเจออากาศร้อนๆ แต่ว่าโดยธรรมดาเวลาแกมแต่งหน้าเนี่ยแกมก็ใช้ eye shadow primer อยู่แล้ว เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ได้ทดสอบคุณน้องคนนี้นะคะ เกิน 8 ชั่วโมง ไปพาน้องเขาไปเจออากาศร้อนๆแล้วอะไรเงี้ยก็คือคอมเมนต์มาบอก ทุกๆคนได้เลยว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับแกมส่วนตัวนะคะ เรื่องความติดทนผ่านค่ะ
สรุปสุดท้ายนะคะสำหรับตัว 2P Original Oh My Eyes ที่แกมได้มา 3 อันนี้น่ะ 3 เฉดสี 300 บาท 03 05 09 อ่ะ คุ้มคุ้มมาก ๆ เลยนะ รู้สึกว่าคุณภาพเขาอ่ะดีงามมาก แล้วก็พอมาได้ลองเนื้อเขามาลองเกลี่ยเขาอ่ะ เกลี่ยง่ายใช้ง่ายมากเหมาะสำหรับมือใหม่ใครที่แต่งตาไม่ค่อยเป็นอันเนี้ยแกมว่าใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ชอบลุคนี้ที่ได้มามากๆ ยังไงเพื่อนๆลองไปสวอชเนื้อเขาดูได้ แล้วก็ลองไปเล่นสีได้ว่าเวลาอยู่บนสีผิวตัวเองแล้วนะคะ น้องเขาจะสีออกมาจะเป็นประมาณไหนนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวยังไงลิงก์ของทุกอย่างที่แกมใช้ในวิดีโอนี้นะคะ อยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะ อยู่ในคอมเมนต์ลองกดดูได้นะคะ ยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยแล้วเดี๋ยวแกมมาตอบนะคะส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนได้เลยยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ